จอเกมมิ่งสุดเท่เป็น QLED ภาพสวยรองรับ สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ แถมมีฟีเจอร์ให้ใช้งานอีกเพียบเลย ต้องนี่เลยครับ Samsung Odyssey G เจ็ด สวัสดีครับ ผมโจโจ้ครับ หลังจากที่คลิปก่อนๆนะครับ ผมได้รีวิว Samsung Monitor อย่าง Samsung Odyssey G เก้า ไปนะครับ ผลตอบรับที่ได้เนี่ยเรียกได้ว่าดีเกินคาดเลยนะครับผม มาในครั้งนี้เนี่ยผมเลยอยากเอาใจคนที่อยากได้จอมอนิเตอร์ 240 เฮิรตซ์ นะครับ ที่มีขนาดและก็ราคาเนี่ยที่จับต้องได้ง่ายขึ้นนะครับ ซึ่งก็อยู่ตรงนี้แล้วครับ ก็คือเจ้า Samsung Odyssey G เจ็ด นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรีวิวกันเลยซึ่งเจ้า G เจ็ด ตัวนี้นะครับที่ผมได้รับมารีวิวเนี่ยจะมีขนาดไซส์อยู่ที่ สามสิบสอง นิ้วครับในอัตราส่วนภาพแบบ สิบหกต่อเก้า เป็น Curve Monitor หรือที่เรารู้จักกันก็คือแบบจอโค้งนั่นเองนะครับพร้อมสเปคและฟีเจอร์ที่จัดเต็มไม่มีกั๊ก แต่ว่าก่อนที่เราจะไปลงลึกในส่วนของสเปคนะครับเรามาดูอุปกรณ์ที่ให้มาภายในกล่องกันก่อนครับซึ่งอุปกรณ์ที่เราได้มาภายในกล่องนะครับจะประกอบไปด้วยสายไฟหนึ่งเส้นสาย DisplayPort นะครับหนึ่งเส้นและสาย ยู เอส บี นะครับที่เอาไว้เชื่อมต่อกับ Hub เนี่ยอีกหนึ่งเส้นครับผมในส่วนของดีไซน์ตัวจอนะครับมีความแตกต่างจากรุ่น G เก้า นะครับในเรื่องของสีรุ่นนี้เนี่ยจะมาเป็นสีดำนะครับแต่ยังคงเอกลักษณ์ที่เป็นในแบบเฉพาะของรุ่น Odyssey อยู่ทั้งความเรียบหรูและดูไฮเทคนะครับ ตัวจอเนี่ยมีความโค้งมากถึง หนึ่งพัน อาร์ แต่ยังโอบรับเข้ากับสายตาได้แบบพอดีด้านหลังมีการเล่นลวดลายนะครับเป็นเกลียวลมดูดนะครับเข้าไปในส่วนของ
Infinity Core Lighting
ดูผ่านๆแล้วเนี่ยจะเหมือนท่อไอพ่นเครื่องบินเจ็ตเลยครับนอกจากนี้เนี่ยเรายังสามารถปรับเปลี่ยนไฟ อาร์ จี บี นะครับได้ถึง ห้าสิบสอง สีอีกด้วยตัวฐานนะครับเป็นโลหะวัสดุแข็งแรงครับรองรับน้ำหนักตัวจอได้เป็นอย่างดีตัวฐานเนี่ยจะมีรูปทรงเป็นตัว V นะครับต้องใช้พื้นที่โต๊ะในการวางจอเนี่ยสักนิดหนึ่งสามารถหมุนปรับตำแหน่งตัวจอเนี่ยได้แบบอิสระนะครับไม่ว่าจะเป็นหันซ้ายหันขวาปรับสูงต่ำ หรือว่าก้มเงย รวมไปถึงการหมุนเป็นแนวตั้งเนี่ยก็ทำได้ครับ และอีกส่วนหนึ่งที่ซ่อนอยู่ที่ขาตั้งนะครับก็คือที่แขวนหูฟังครับจะอยู่ที่บริเวณด้านหลังนี้นะครับเมื่อเรากดออกมาเนี่ยเราก็สามารถเอาหูฟังไปแขวนได้ครับส่วนพอร์ตเชื่อมต่อที่ให้มานะครับก็ถือว่าครบครันไม่ว่าจะเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง ช่อง DisplayPort นะครับสองช่อง ยู เอส บี สามจุดศูนย์ เนี่ยสองช่องและ ยู เอส บี Hub นะครับอีกหนึ่งช่องรวมถึงช่องแจ็ค สามจุดห้า นะครับที่เอาไว้เสียบหูฟังเนี่ยอีกหนึ่งช่องด้วยโดยเราสามารถรวบสายสัญญาณทั้งหมดนะครับเก็บไว้ที่ตัวฐานตั้งตัวนี้ได้เลย และอีกส่วนที่มองข้ามไม่ได้เลยนะครับ คือหน้าตาของเจ้า โอ เอส ดี นะครับ ในซีรีส์นี้เนี่ยเขาใช้ชื่อว่า Super Arena Gaming ยู เอ็กซ์ ครับ หน้าตาของ โอ เอส ดี เนี่ยจะมีความ gaming พอสมควรเลยครับ มีการแสดงข้อมูลการตั้งค่าต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Refresh Rate หรือว่า Response Time นะครับ นอกจากนี้เนี่ยเรายังสามารถปรับแต่งโหมดภาพนะครับที่ให้มาจากโรงงานเนี่ยได้อีกพอสมควรเลยครับ ซึ่งเราสามารถใช้งานได้ผ่านปุ่มที่อยู่ด้านล่างของตัวจอนี้เลยครับ สำหรับการออกแบบของเจ้า Odyssey G เจ็ด ตัวนี้นะครับ เรียกได้ว่าจัดเต็มไม่แพ้รุ่นพี่อย่าง G เก้า เลยนะครับ แต่ว่าเท่านี้เนี่ยยังไม่เพียงพอสำหรับมอนิเตอร์ตัวนี้นะครับ เพราะตัวจอนะครับมีความละเอียดอยู่ที่ สอง เค หรือ สองห้าหกศูนย์ คูณ หนึ่งสี่สี่ศูนย์ นะครับ รองรับ Refresh Rate สูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ และมาพร้อมนะครับการตอบสนองที่รวดเร็วนะครับถึง หนึ่ง millisec ส่วนใครนะครับที่จะเอาไปใช้งานแบบหลากหลายเนี่ยทั้งดูหนังหรือว่าเล่นเกมนะครับก็ไม่ต้องห่วง เพราะเจ้ามอนิเตอร์ตัวนี้เนี่ยเขาใช้ panel แบบ วี เอ นะครับ มีจุดเด่นในเรื่องของภาพเปิดโปร่ง สีสันที่สดอิ่ม และเสริมขอบเขตสีที่กว้างมากยิ่งขึ้นนะครับ ด้วยเทคโนโลยี QLED และยังรองรับ เอช ดี อาร์ เท็น Plus อีกด้วย ทำให้ภาพที่เราได้นะครับ ตอนเล่นเกมหรือว่าดูหนังซีรีส์เนี่ย เรียกได้ว่ามีความเปรียบต่างของแสงเนี่ยดีกว่าจอมอนิเตอร์ทั่วไปแน่นอนครับ โดยทีมงานนะครับได้ทำการวัดค่าภาพจากโรงงานที่ให้มาดูนะครับ ผลที่ได้เนี่ยคือค่าความสว่างสูงสุดนะครับอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบหก nit และขอบเขตสีกว้างถึง เก้าสิบสี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ ดี ซี ไอ พี สาม เลยนะครับ ซึ่งถือว่าทำได้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากเลยนะครับสำหรับมอนิเตอร์ gaming แบบนี้ แต่จุดสำคัญนะครับในการใช้งาน gaming monitor แบบนี้เนี่ยเราไม่ได้คำนึงว่าภาพจะต้องสวยแต่อย่างเดียวนะครับ แต่เราต้องดูว่าภาพที่เราได้จากการเล่นเกมเนี่ยลื่นจริงหรือเปล่า รวมไปถึงการตอบสนองนะครับ พวก Response Time เนี่ยทำได้ดีไหมนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาทดสอบเล่นเกมกันเลยครับ จากการทดสอบเล่นเกมกับเจ้า Odyssey G เจ็ด ตัวนี้นะครับสำหรับผมแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าตัวจอเนี่ยให้ feeling การเล่นเกมนะครับได้ดีกว่ารุ่นพี่อย่าง G เก้า พอสมควรนะครับด้วยขนาดหน้าจอที่ไม่ใหญ่จนเกินไป และระยะการนั่งเนี่ยที่กำลังพอดีนะครับทำให้ดึงประสิทธิภาพของตัวจอที่แสดงผลแบบ สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์เนี่ยออกมาได้เต็มประสิทธิภาพแบบจริงๆครับ และสำหรับการเล่นเกมแนว เอฟ พี เอส นะครับต้องบอกว่าหายห่วงเลยครับ เพราะว่าตัวจอเนี่ยเป็นมาตรฐานเดียวกับจอ gaming ที่ใช้ในงานแข่งทั่วไปเลยครับ เพราะว่าสัดส่วนของจอเนี่ยมีการแสดงผลอยู่ที่ สิบหกต่อเก้า นะครับ ทำให้เรานะครับสามารถใช้ซ้อมหรือว่าใช้เล่นแบบจริงจังได้เลย ส่วนเรื่องจอโค้งเนี่ยก็ไม่ได้ส่งผลอะไรในการเล่นนะครับ บางมุมเนี่ยอาจจะรู้สึกดีด้วยซ้ำนะครับ เหมือนภาพเนี่ยมันกำลังโอบรับเข้ากับสายตาเราอยู่ทำให้เราเนี่ยไม่ต้องกวาดสายตาจนมากเกินไปนะครับ บวกกับค่าการตอบสนองต่างๆนะครับ ก็ทำได้ดีเลย ไม่ว่าจะเป็น Input Lag นะครับ อยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดจุดห้า millisec ในการใช้งานแบบ หกสิบ เฮิรตซ์นะครับ ส่วนแบบ สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์เนี่ยยิ่งดีขึ้นอีกนะครับ เพราะจะอยู่ที่ สาม millisec เท่านั้น ทำให้พวกเกมแนวยิงเนี่ยเรียกได้ว่าไม่หน่วงเลย กดยิงเป็นยิง ไม่มีอาการ delay แถมยังมีฟีเจอร์พวก Black Equalizer นะครับที่ช่วยทำให้ฉากมืดภายในเกมที่เราเล่นอยู่เนี่ยสว่างขึ้นมาได้เลย ช่วยให้เรามองเห็นสิ่งของรวมไปถึงศัตรูเนี่ยได้ด้วยนะครับหรือถ้าหากเวลาเรากวาดเมาส์ไวๆนะครับตอนที่เราเล่นเกมเนี่ยแล้วยังภาพเบลออยู่นะครับเราก็สามารถเข้าไปปรับในส่วนของค่า Response Time ได้ครับโดยเราเลือกเป็นระดับที่ชื่อว่า Fastest เอ็ม บี อาร์ นะครับก็จะสามารถช่วยลดอาการเบลอของภาพเนี่ยที่เกิดขึ้นตอนเล่นเกมได้นะครับแต่ว่าภาพเนี่ยจะไม่สว่างเท่ากับตอนที่เรายังไม่ได้ตั้งค่านี้นะครับผมและที่สำคัญนะครับจอตัวนี้เนี่ยยังสามารถใช้เล่นเกม PS5 นะครับแบบ Full เอช ดี หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ได้อีกด้วยทำให้รองรับการใช้งานนะครับที่หลากหลายขึ้นไม่ต้องยึดติดอยู่กับเครื่อง พี ซี อย่างเดียวนะครับยิ่งช่วงนี้เนี่ยการ์ดจอมีราคาแพงอยู่ด้วยใครจะหันมาแบบว่าเล่นเป็นสายเครื่องคอนโซลเนี่ยใช้งานร่วมกับจอตัวนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเหมาะสมครับ และหากใครนะครับที่เล่นเกมแล้วกลัวว่าภาพขาดหรือว่า frame rate มันจะเกินนะครับก็ไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าจอตัวนี้เนี่ยเขารองรับ NVIDIA G-Sync แบบ Compatible ครับและยังรองรับ เอ เอ็ม ดี FreeSync แบบ Premium Pro อีกด้วย ส่วนในด้านการใช้งานพวกดูหนังซีรีส์นะครับต้องบอกว่าคุณภาพที่ได้เนี่ยน้องๆทีวีแบบระดับกลางหรือเริ่มต้นเลยนะครับถึงแม้ตัวจอเนี่ยจะมีความละเอียดภาพอยู่ที่ สอง เค นะครับแต่ด้วยสีสันและความคมชัดที่ได้เนี่ยสำหรับจอ สามสิบสอง นิ้วแล้วเนี่ยผมถือว่าเหลือเฟือเลยครับหรือใครนะครับที่จะใช้งานพวกงานออฟฟิศหรือว่าต้องนั่งอยู่หน้าจอคอมเป็นเวลานานๆเนี่ยตัวจอเขาก็มีฟีเจอร์โหมดภาพถนอมสายตาให้เรานะครับทำให้เรานะครับสามารถจ้องหน้าจอคอมของเราเนี่ยได้เป็นเวลานานๆแบบไม่ล้าสายตาครับ ส่วนพวกฟีเจอร์อื่นๆ เหมือนรุ่น จี เก้า นะครับ อย่าง Picture by Picture หรือ Picture in Picture นะครับ รุ่นนี้เนี่ยก็สามารถใช้งานได้เช่นกัน แต่ขนาดหน้าจอและสัดส่วนเนี่ยอาจจะมีความเล็กไปบ้างนะครับ แต่ก็ถือว่าพอใช้งานได้ครับ ส่วนจุดที่ผมเสียดายและอยากให้เขาใส่มาในรุ่นต่อไปนะครับ ก็คือเจ้าลำโพง Built-in เนี่ยแหละ เพราะว่าในรุ่น จี เจ็ด หรือว่า จี เก้า นี้นะครับเขาไม่ได้มีลำโพงติดตั้งมาให้ในตัวทำให้เรานะครับต้องใช้สายหูฟังแบบ สามจุดห้า เนี่ยเสียบที่ตัวจอใช้แทนไปก่อน ส่วนราคาของเจ้า Samsung Odyssey G เจ็ด ไซส์ สามสิบสอง นิ้วตัวนี้นะครับ มีราคาเนี่ยอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท หรือถ้าใครคิดว่าขนาดนี้มันใหญ่เกินไปนะครับ เขาก็มีขนาดแบบ ยี่สิบเจ็ด นิ้วนะครับ โดยจะมีราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท พร้อมการรับประกันอีก สาม ปีครับ ก็ถือว่าเป็น Gaming Monitor 240Hz อีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับที่น่าสนใจ เพราะว่าเขาเนี่ยใช้เทคโนโลยีนะครับ QLED ที่มีบนทีวีระดับท็อปเลยนะครับ มาใส่ไว้บนจอ Gaming Monitor แบบนี้ ทำให้ภาพที่เราได้เนี่ยเรียกได้ว่าสีสันสดอิ่มนะครับ รวมไปถึงเขามีฟีเจอร์การใช้งานต่างๆเนี่ยเรียกได้ว่าครบครันเลย ใครจะเอาไปใช้ดูหนังหรือว่าเล่นเกมนะครับ ก็สามารถใช้งานได้จบในเครื่องเดียวเลย และที่สำคัญเนี่ยจอตัวนี้เนี่ยมีราคาที่ไม่ได้แพงเกินไปนะครับ ยังไงผมก็ต้องฝากรีวิวเจ้า Samsung Odyssey G เจ็ด ตัวนี้เนี่ยเอาไว้ด้วยนะครับ และถ้าเห็นว่ารีวิวนี้นะครับมีประโยชน์ผมก็ฝากกดไลค์หรือว่าคอมเมนต์นะครับเข้ามาในช่อง LCDTVTHAILAND ของเรากันด้วยนะครับ